สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักพันนะคะ ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัว หลักหน่วยนะคะ คูณ2 0นะคะ หลักพันบวกนะคะ1คูณ2ได้2บวก7นะคะ คงที่0บวก2บวก7นะคะได้9 9บวก1นะคะได้0เลขที่ออกนะคะ7 7 9 9นะคะ เข้าที่หลักหน่วย ต่อมานะคะ7หลักพัน บวกนะคะ3คูณ2นะคะได้6บวกตามด้วย7นะคะ คงที่7บวก6นะคะเป็น13 13บวก7นะคะได้20เลขเด่นตัวแรกคือ0นะคะ0บวก1ได้1เลขที่ออกนะคะ7 0 0 0นะคะ0นะคะหลัก10แล้วก็หลักหน่วยงวดถัดมานะคะ8บวก1คูณ2นะคะได้2บวก7นะคะคงที่ 8บวก2บวก7นะคะเป็น17เลขเด่นตัวแรกคือ7 7บวก1นะคะได้8เลขที่ออกนะคะ3 7 7 7นะคะ10แล้วก็หน่วย งวดถัดมานะคะ7หลักพันนะคะบวก0คูณ2นะคะได้0บวกนะคะ7คงที่7บวก0เป็น7บวก7เป็น14นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ4 4บวก1นะคะได้5เลขที่ออกนะคะ8 9 4 4นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ8หลักพัน บวก4คูณ2นะคะได้8บวก7นะคะ คงที่8บวก8นะคะเป็น16 16บวก7นะคะเป็น23เลขเด่นตัวแรกคือ3นะคะ3บวก1ได้4เลขที่ออกนะคะ5 6 3 3นะคะ หลักหน่วย สูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ แต่ว่าแอดใช้2ตัวนะคะจริงๆแล้ว เลขนะคะสูตรนี้นะคะ เพิ่งเดินแค่แถวแรกนะคะตัวเดียว เดินที่หลัก10แล้วก็ หลักหน่วยนะคะแต่ว่าเดินดีที่หลักหน่วยเนาะ งวดต่อไปนะคะ7นะคะ7หลักพัน บวกนะคะ2คูณ2ได้4บวกนะคะ7คงที่7บวก4นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ7บวก4เป็น11บวก7นะคะเป็น18เลขเด่นตัวแรกนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ8 8บวก1นะคะ ได้9คลิปนี้นะคะ ถ้าใช้ตัวเดียวเนาะก็คือ8นะคะ ใช้2ตัวก็คือ8 9นะคะ คลิปนี้นะคะก็ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ